คนไหม ไม่คนเนาะไม่คนเนาะคนดูเนาะไม่คนเนาะอ่ะ เราก็ มีมีดนะครับ หรือแบบเอาแบบเจมส์บอนด์ไหมมาตินี่เขย่าแต่ไม่คนเออเอาแบบเจมส์บอนด์ดีกว่าวันนี้ เขย่าแต่ไม่คนนะเออเพราะถ้าคนเจมส์บอนด์แดกไม่ได้ อ่านี่แบบนี้แบบนี้ นะฮะเขย่าแต่ไม่คนวันนี้เรา ตามกฎกัดปิ้นสูตรเจมส์บอนด์นะฮะ อ่ะ เราก็เอามีดตัวนี้เหล็กซุปนายนะครับใส่ลงไป ประมาณนี้ จุ่มลงไปประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำปฏิกิริยากับเหล็ก วันนี้ในระหว่างที่ผมกำลังโม้อยู่อ่ะ ประมาณนี้เนาะเอาเก้าอี้ลง เอาบีเกอร์ไปวางไว้ตรงนี้ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันว่ามันจะเกิดส้นตีนอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเริ่มเล่าเรื่องแล้วเราถูกไหมพอหลังจากที่เราจบรายการปุ๊บเราดู output เลยไง เออเราจะได้ output อะไรมาบ้างวะอะไรเงี้ยแล้วเรามามาเล่ากันนะเออ